เลือกใช้เทมเพลต Canva สร้างอินโฟกราฟิกสุดปัง ทำไมต้องใช้เทมเพลต Canva สำหรับอินโฟกราฟิก หนึ่ง มีเทมเพลตให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ สอง ใช้งานง่ายไม่ต้องมีทักษะด้านกราฟิก สาม ปรับแต่งได้อย่างอิสระ สี่ ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ขั้นตอนการเลือกเทมเพลต หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ ต้องการสื่อสารข้อมูลอะไร สอง เลือกหัวข้อ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เช่น สุขภาพ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม สาม เลือกสไตล์ ต้องการสไตล์แบบไหน เรียบง่าย สนุกสนาน เป็นทางการ สี่ ค้นหาเทมเพลต ใช้คำค้นหาที่เกี่ยวข้อง ปรับแต่งเทมเพลตให้เป็นของเรา เปลี่ยนสี เลือกสีที่เข้ากับแบรนด์หรือหัวข้อ เปลี่ยนฟอนต์ เลือกฟอนต์ที่อ่านง่ายและเข้ากับสไตล์ เปลี่ยนภาพ เลือกภาพที่เกี่ยวข้องและมีคุณภาพสูง เพิ่มไอคอน เพื่อให้ข้อมูลเข้าใจง่ายขึ้น ปรับขนาดและตำแหน่ง ปรับองค์ประกอบต่างๆให้ลงตัว เทคนิคการสร้างอินโฟกราฟิกที่ดี หนึ่ง ใช้สีไม่เกินสามสีหลัก สอง เลือกฟอนต์ไม่เกินสองแบบ สาม ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ ตรวจสอบความสะอาดของสไลด์